สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์นายพลมาอีกแล้วครับ วันนี้มา เจอเมนูเด็ดจาก เชฟ พี่หำนะครับอ่ะ เมนูอะไรครับ มานะ
ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
อ่าผัดเผ็ดปลาไหลนะครับอ่ะ โอเค โอ้โห เชฟหำนะครับ ตอนนี้กำลังลง พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ สับๆใส่กันอยู่ตรงนั้น นะครับอ่าเมนูเด็ดนะครับวันนี้ อะไรนะสูตรอะไรนะสโลแกน
อ่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรมาได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรบ่ได้เอออ่า
ไม่ได้ครับผม
นะครับ เมนูวันนี้นะครับ อืม
ช้อนติดด้วย
นี่
ช้อนติดมาด้วย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ทอดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ signature วันนี้เลยครับนี่ อืมอ่าอ่านี่ทอดเรียบร้อย โดยเชฟหำนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ฮะ
อ่า อันนี้เราทำการ
<coughs> โอ้ย
ทอดไปแล้วนะครับ พอประมาณ
โอ้กลิ่นสุดยอดเอ้า
ตามด้วยน้ำสต๊อกพันปี
น้ำสต๊อกพันปีอ่า ของแซ่บครับพี่น้อง เมนูเด็ดครับมื้อนี้
ครับตามด้วยเกลือนะครับ
อ่าได้ปลาไหลมาสามตัวนะครับ นะครับกำลังผัดเผ็ดปลาไหลนะครับอ่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ โอ้ โอ้กลิ่นสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด นี่ตรงนี้พอปิดท้ายรายการนะครับ ในกระพงกระเพรานะครับ ตรงนี้พริก สดนะครับ ลูกโดด อ่า ถ้าทำแล้วไม่จามไม่ไอนี่แสดงว่าไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่ผ่านนะครับ
ถ้าไม่ไอไม่จามเป็นผีปอบครับ
อืม โอ้ยกลิ่นสุดยอด
มาแล้วครับ
ตั้ง
กลิ่นที่เขาเริ่มมาแล้ว
อืมหืออ่ะ
ทุกอย่างได้ที่มาแล้วครับ
ดูต่อไปเรื่อยๆครับ จวดจวดจวดนะครับผม
ปกติไฟมันลุกแต่เนี่ยไม่ลุกไม่เป็นไรครับ
โดยเชฟหำนะครับสุดยอด
ครับ
โอ้ยกินแรง
คลุกไว้ประมาณนึงพอ
โอ้โหนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆนะครับ
เหล้าจีน
อ่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้โอ้โห ปิดท้ายด้วยเหล้าจีนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ
กินไปก่อนคนอื่นเขาใส่ทีหลังแต่ผมใส่ก่อนนะ
อ่า เรากิน นี่อะไร
ใบมะกรูดไปก่อน
ใบไม้
นะฮะแล้วก็นี่ลูกโดดเพราะว่ามันสุกช้าเราใส่ก่อนเลย
กรูด โอ้โห
งานนี้ มีอะไรปากลำบากตูดแน่ครับ
โดยเชฟหำนะครับ โอ้ย
มาแล้วมาแล้วใจเย็นครับ น้ำหมักพันปี
อ่าปิดท้ายด้วย
เพื่อให้เนื้อมันนุ่มยิ่งขึ้น
อืมปิดท้ายด้วยน้ำหมักพันปีนะครับโอ
ครับ
้
มาแล้ว
ผู้ถ่ายทำเหงื่อไหลใครย้อยเลยครับวันนี้เมนูวันนี้ร้อนเผ็ดดุมัน อ่ะ
เบาไปครับ
เชฟหำนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับอ่า ดู ฝีมือเชฟหำ
ปกติเขาก็ไม่เขี่ยมากหรอกว่าเขี่ยนิดหน่อย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ อ่า ชิมแล้วนะครับ เอาเชฟมาชิมชิมต่อหน้ากล้องด้วยว่าเป็นไงผ่านไม่ผ่าน
เยี่ยมยุทธ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๋วแหวว อ่าปิดท้ายด้วย
ด้วยการเร่งไฟรอบสุดท้าย
ใบกะเพรา
เร่งไฟแล้วครับ
อ่า ครับ
เตานี้เป็นเตา
เออเดี๋ยวครับ
เตาฟู่นะครับเตาฟู่ลมเตาลมเตาลม
อ่าปิดท้ายด้วยโอ้โห ใบกะเพรา
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอไปดูตอนที่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชฟหำบอกว่าผ่านแล้วนะครับ
ผ่านแล้วครับ
โอเคครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยที่เรียบร้อยอ่านะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับร้อนๆนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับโอ้ย ฟันหุยๆเลยครับอ่าแล้วพาไปดูอีกเมนูหนึ่งนะครับผมวันนี้ โอเค โอ้ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เมนูที่สองนะครับผม หมูย่าง นะครับโดย พี่จานะครับมากำลัง ย่างนะครับเมนูที่สอง
ไม่ มันเข้า
หมูย่างนะครับ
โรงแรม
มาเด้อพี่น้องเด้อมา แซ่บๆน้องกันครับตัวนี้ เนื้อหมูย่างครับ เนื้อหมูย่างครับผมหอมๆเหลืองๆเลยนะครับอืมนี่ นะครับ
น้ำอ่ะดอกเดียวรู้เรื่อง
โอเคครับ
แทบอยู่ในครัวไม่ได้
สุดยอดเลยนะครับผม
ต้องไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็หนีตั้งแต่พัดแล้วล่ะ
เนื้อหมูย่างครับผม
ว้าว
ช่วยช่วย
วันนี้ทำไมเป็นปรับลุกอ่ะ
อืมอืม
ฮะ โอ้วันนี้เป็นพลทหารดิ
ชึบ
นะ
สวยๆเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ
ต้องปรับลุกตลอด อยู่กับย่าไม่ได้
โอเคครับผม
ใช่เจอหลานหลานตัวใหญ่ใส่พอดีพอดีเลย
สุดยอดเลยนะครับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับเมนูจานเด็ดวันนี้นะครับ อืม กับเนื้อหมูย่างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ